มาดูกันว่าอยู่ชนบทของอเมริกาเราทำอะไรในวันหยุด วันนี้ท้องฟ้าสวยมาก เราเลยออกไปหาซื้อของใช้วัสดุอุปกรณ์สำหรับเตรียมแปลงผัก เจอดินลดราคาซื้อสามแถมสาม จัดไป ในช่วงใบไม้ผลิก็จะมีดอกไม้สวยๆวางขายอยู่เยอะแยะไปหมด ช่วงนี้จะยังไม่มีพวกผักผลไม้ เพราะว่าอากาศยังเย็นอยู่ ช่วงนี้ของทุกๆปี คนก็จะออกมาซื้อดอกไม้ไปปลูก ทั้งๆที่ราคามันค่อนข้างจะแพง และระยะเวลาของดอกไม้พวกนี้ก็จะอยู่ได้ไม่นาน มองไปแล้วก็ดูสวยไปหมด น่าซื้อไปซะทุกอย่างเลย มีแคคตัสที่บ้านเรากำลังนิยมด้วย ซื้อของเสร็จก็แวะมาหาอะไรกินที่ร้านอาหารญี่ปุ่น ของเราเป็นซูชิทอดกรอบ ของตาไม้เป็นฮาบาชิกุ้งไก่ นานๆจะออกมากินข้าวนอกบ้านกันสักครั้ง วันนี้ก็ไปได้ไม้มาสำหรับทำแปลงผัก แล้วก็ได้ดิน มันลดราคา ซื้อสามถุง แถมสามถุง แล้วก็มีอุปกรณ์สำหรับทำแปลงผักมาอีกสองอย่าง อันนี้เป็นกุยช่ายที่ปลูกไว้เมื่อปีที่แล้ว ปีที่แล้วนี่ปลูกเป็นปีแรก ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะงอกมาใหม่ทุกๆปี เสร็จแล้วปีนี้มันงอกขึ้นมาอีก ก็ได้เก็บกิน ออกเป็นดอกด้วยนะเนี่ยดูสิ มีดอกด้วย เก็บกินได้แล้ว เดี๋ยวนี้ตอนนี้ แค่นี้ก็ได้แล้วมื้อหนึ่ง มีทั้งใบมีทั้งดอกเลย ต้นหอมปลูกไว้เมื่อ สองปีที่แล้วมันก็จะกลับ งอกขึ้นมาทุกๆปี ทั้งอวบทั้งอวบทั้งใหญ่เลย เอาแค่พอกินพอ ช่วงนี้ก็จะถอนหญ้าทำความสะอาดแปลงผัก พออากาศเริ่มอุ่น หญ้าก็จะขึ้นไวมาก ต้องคอยตัดไว้ตลอด ได้ของเล่นชิ้นใหม่ แม่ซื้อให้ ช่วยกันประกอบสองคน คนแก่ที่นี่ซื้อของออนไลน์เก่งมาก แกไม่ต้องออกไปช้อปปิ้งเลย แกสั่งออนไลน์มาส่งถึงบ้านตลอด ในวันหยุดเราก็จะไม่ค่อยออกไปไหน จะวนเวียนอยู่บ้านสองหลังนี่แหละ บ้านตัวเองบ้าง บ้านแม่บ้าง ไปไปมามา
That's what, here, need to cut that down.
ระหว่างนี้แม่ก็เรียกให้มาชิม สลัดผลไม้ ลาภปากเราอีก อืม Not real sweet.
Mm-mm.
That's good. เสร็จเรียบร้อย มันคือเครื่องพรวนดินในจุดเล็กๆที่รถแทรกเตอร์เข้าไปไม่ถึง ทดลองเครื่องที่บ้านแม่ใช้ได้ดีเลยล่ะ บ้านอยู่ลิบๆนู่น ระหว่างที่ตาไม้ลองเครื่อง เราก็เดินดูต้นไม้ดอกไม้ไปเรื่อยเปื่อย มาอยู่ใต้ต้นแอปเปิ้ล มีแอปเปิ้ล เสร็จแล้วกลับมาเล็มกิ่งแอปเปิลที่บ้านต่อ ส่วนพ่อแกก็จะขับรถแทรกเตอร์เข้าไปในป่า ไปเช็คต้นไม้ที่มันยืนต้นตาย เพื่อที่จะมาตัดทีหลัง จะมาตักน้ำจากในทานนี้ เป็นน้ำธรรมชาติ เราจะเอาไปทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เราจะใส่ใน ขวดน้ำนี่แหละ สามพัน มิลลิลิตร ถ้าใช้น้ำจากแหล่งธรรมชาติเนี่ย โอกาสที่มันจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็มีโอกาสสูง พอเราตักเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเอาไปตากแดดทิ้งไว้ให้มันอุ่นแล้วค่อยทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือที่บางคนจะเรียกว่าฮอร์โมนไข่ เราจะทำเอาไว้สำหรับ ผสมกับน้ำในการรดผักเพื่อให้ผักงาม อันนี้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราเคยทำไว้ปีก่อนๆ ที่เราเอามาใช้สำหรับรด ผัก ไม่มีสารเคมี นี่เป็นวัตถุดิบที่เราจะใช้ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เราใช้ไข่ไก่สามฟอง ผงชูรสสามช้อนโต๊ะ ผงชูรสจะเป็นตัวเร่งให้จุลินทรีย์แดงไว น้ำปลาสามช้อนโต๊ะ กะปิสองช้อน จริงๆเสียดายนะเนี่ย ของหายาก เทน้ำผสมลงไปนิดหนึ่ง แล้วบี้กะปิให้ละลาย ก่อนจะนำไปผสม มันก็จะผสมกันได้ง่ายขึ้น เสร็จแล้วตีทุกอย่างให้เข้ากัน ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้ พอเราได้ส่วนผสมที่จะมาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็ เอามาหยอดตามสูตรนี่ หยอด สองช้อนโต๊ะต่อ น้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตร ที่เราทำไว้นี่น้ำอ่ะสามลิตร สามพัน มิลลิลิตร ก็คือสามลิตร เพราะนั้นเราจะหยอดสี่ ช้อนโต๊ะ ต่อหนึ่ง พอเราทำเสร็จเราก็ปิดฝามันกลับ ลงเสร็จแล้วก็เขย่า เห็นไหมมันจะเห็นเป็นสีขุ่นๆ เสร็จแล้วไอ้ส่วนที่เรามี หัวเชื้ออยู่ เราก็ใส่หัวเชื้อลงไป กลิ่นใช้ได้เลย ถ้ามีหัวเชื้อมันก็จะใช้เวลาไม่นาน แต่ถ้าไม่มีหัวเชื้อมันก็จะใช้เวลานานหน่อย เสร็จแล้วก็เขย่าขึ้น เมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะทิ้งให้ตากแดด แล้วก็จะมาเขย่าทุกวัน ประมาณเดือนสองเดือน ก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดง หลังจากนั้นเราก็จะเอาไปผสมกับน้ำ เพื่อเอาไปรดผัก อา อาทิตย์ละครั้ง ก็จะทำให้ผักเจริญงอกงาม รากแข็งแรง ถึงแม้เราจะอยู่ที่อเมริกา แต่เราก็ ใช้ชีวิตตามแนวพระราชดำรัสเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า เอามาใช้ ทุกวันนี้เราก็ปลูกผักกินเอง ทำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเอง เพื่อใช้สำหรับ รดน้ำผัก เราไม่ใช้สารเคมี เพราะเป็นผักที่เรากินเองทั้งหมด แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว วันนี้คงจะมีเรื่องเล่าสู่กันฟัง แค่นี้ ครั้งหน้าถ้าเรามีเรื่องราวดีๆ อะไรที่จะแบ่งปัน เราก็จะกลับมาพบกันใหม่ วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่ อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ